Gran pase. La aguantará. Le da de ahí. Van elaborando el juego con ese intercambio. Le pegó.
เจอกับ CantonaRuay อี พี สอง เป็นยังไงไปดู ผมก็มากับแผนหลัก สี่สองสองสอง นะครับ ส่วนพี่ปอนก็ สี่สองสองสอง เหมือนกัน แต่เป็นปีกต่ำฝั่งซ้ายนะ
Okay.
ไป ลุย
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
นี่ก็เป็นเกมที่สองนะ
Hay muchísima gente gritando y cantando y por momentos, créame,
ครับที่มาเจอกับพี่ปอน บีอาร์ ยู CantonaRuay นะครับผมนะซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ย
es ensordecedor.
ก็ได้เล่นกับแกใน
Y como si fuera poco, las condiciones climáticas
patch เก่าไปนะครับส่วนคลิปนี้ก็เป็น
son inmejorables
patch ใหม่ แล้วนะ
para disfrutar de este espectáculo.
บอกเลยว่า
Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable.
fake pass มาแล้วนะครับ นี่เจอแฟร์ fake pass ไปมินิ
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
โรมาริโอ มายังไงปั่น ออกไปก่อนนะครับนะ เป็นลูกเปิดมุมครับ วินิซิอุสจะเปิดหรือไม่ หรือว่าเปลี่ยนเป็นใครหรือเปล่า วินิเปิดมาเปียโร
Bellingham.
ก็เป็นการเปิดมุมใน patch ใหม่ด้วยเลยครับนะ
Cabezazo, pero erró el arco.
บอกเลยว่าพวกลูก set piece เนี่ย กับการ fake pass ก็มีบทบาทมากขึ้นนะครับ ในเกมตอนนี้นะ ใครเปิดมุมเป็นตั้งแต่แรกๆนี่ก็ถือว่า ดี มากเลยนะครับนะ
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno, al mismísimo señor fútbol,
ส่วนตัวผมนี่ ยังเปิดไม่ค่อยเป็นเลย <laughs> มีใคร เปิดเซียนๆก็มาสอนกันได้นะครับผมนะที่
Lionel Messi. Un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia.
TikTok vefooL <laughs> นะมาดูกันได้นะครับผม
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
ไปซ้ายก็ ผ่านนะพิโดกาก้าแอคไปหนึ่ง นี่ มาเตเทิร์น
prácticamente en todas las temporadas. Messi puso la vara
ได้รับ การปรับมาใหม่แล้วครับโอ้โห
demasiado alta y a veces da la sensación
ผมงัดผิดนะผมจะทำไอ้นี่ทำชิงแล้ว
de que solo él la puede superar.
งัดให้กาก้าเมื่อกี้
Coincido, Diego.
แหมน่าเสียดายนะ
Como siempre, es un privilegio poder
วินิ
ser contemporáneos de un futbolista tan extraordinario.
เล่นกับ ดีอาร์ ดัก
Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego.
ไม่ใช่ครับ สวย กาก้า เฮ้ย ได้อยู่ครับ นึกว่าจะโดนแย่ง
Pirlo.
ไป ขึ้นหน้า ไป
El Milan no tuvo ni un remate al arco. ¿Por qué no patean?
ชิง fake pass ไปหนึ่งนี่ทำทรงหลอกนะครับ ไม่ให้เขาคิดว่าเราจะยกบอลแล้วนะทำชิงมาจ่ายยัด
Mucha precisión
double touch โอ้โห
ahora con estos pases.
เกือบได้จ่าย ยัด double touch ยิงแล้วครับ
Vinicius Junior. La filtra la carrera.
เนี่ยเป็นเกมสวนกลับของพี่ปอนครับ อยู่ที่รุดกุลิตกับบาฮิมล่างบิดเคอร์เลอร์นะ
Gullit. Vinicius Junior.
โอ้ยวินิ
Asegura hacia atrás.
ตัวผิวตัวผิว บิดมาปลายมือชไมเคิลเลยครับลูกนี้โอ้น่าเสียดายเลยครับแม่
Reacción extraordinaria del uno. Brillante.
บาฮิมนิอาร์ตเปิดมุมจากฝั่งซ้ายโค้งเข้ามาไหลกาดหม่งได้ครับ นี่ก็
Rijkaard revienta y la saca del área.
ทำให้ฟานไดหม่งได้ไม่เต็มที่นะ ไปเอโต้กระชากกระชากกัดยังก่อน
Kaká la recibe abierta.
<laughs> ไป กาก้าสารต่อครับ บอกเลยว่าแผ่นนี้เนี่ยกระชากกันมันมากนะ เร็วคือเร็วจริงๆนะครับ ตัว ที่เร็วๆนะ
Lo corta justo. Si superaba el marcador quedaba solo en el área.
อย่างนี้หน่อยค่อย สมกับตัวที่มันวิ่งไวๆนะครับ แต่ก่อนนี้อะไรก็ไม่รู้นะ เร็วจริงหรือเปล่า ร้อยสาม ร้อยสี่ กองหลังวิ่งทัน
Vinicius Junior.
ก็หลายๆคนหลายความคิดเห็นนะครับ หลังจากเกมปรับมาเป็นภาคใหม่นะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ทำให้การเล่นเกมรับของเราเนี่ย มันต้องเน้นมากขึ้นนะ เออ จะใจลอยเล่นก็ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวโดนยกโดนปาดก็หลุดไปเลยนะครับ เพราะว่าเกมตอนเนี้ยนักเตะที่เร็วก็คือเร็วจริงๆนะครับ หลุดก็คือหลุดไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเกมรับก็ อย่าต้องรัดกุมมากขึ้นแล้วครับ ใจเย็นๆ ปาดไปเอโต้ กระชากมาใช้ความแข็งแกร่ง ใช้ความแข็งแกร่ง เรียบร้อยเลยครับ ปลดล็อกมาให้ vefool เลยครับ เปิดลูกแรกมาให้ครับ จากซามูเอลเอโต้ดอกนี้ โอ้โห โคตรเร็ว เป็นไงครับทุกคน อย่างที่ผมได้พูดไว้เลยใช่ไหม เร็วคือเร็วจริงๆครับ นักเตะภาคนี้นะ นักเตะที่มีความ อ่า ความเร็วความคล่องที่สูงเนี่ย บอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ สายยกสายแทงนี่ถูกใจแน่นอนครับ ส่วนสายเล่นเกมรับก็น่าจะเหลืองๆหน่อยนะ ปรับตัวกันระนาวเลยนะครับนะรวมถึงผมด้วยอาน่านไงเรียบร้อยเลยกูนะครับ มัวแต่โม จบเลยนะครับนะกำลัง พูดรัวๆอยู่เลยนะเมื่อกี้ มาไวจริงๆเอาไม่ทันนะครับ บอกเลยว่าการเล่นเกมรับเนี่ย ประมาทเพียงเหม่อๆแป๊บๆเนี่ยโดนได้นะ จังหวะนี้ก็น่าจะโอ้โหน่าจะไม่โดนครับ <laughs> โอ้โหนึกว่าจะโดนแล้วเมื่อกี้งัดมาอย่างสวยเลยนะ โอเค เกมครึ่งแรกก็จบกันไปที่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ ก็การครองบอลของพี่แกก็เยอะกว่าผมนะ เราก็ได้ยิงมาลูกหนึ่งนะครับ ก็หนึ่งหนึ่งกันไปอุ่นใจไว้ก่อน นี่ ไปทีเด็ด super sub นะ แล้วก็ anchoring ไว้นะครับ แล้วก็ถ่าย mark กองหน้าแกไว้นะ ไป ลุย กลับมาลุยเกมกันต่อแล้วครับ ในครึ่งหลังบอกเลยว่าทีเด็ด super sub เนี่ย มีบทบาทในทีมผมมากๆเลยนะ เดมเบลงเดมบลอนะครับ ตัวอะไรวะเดมเบลงเดมเบลอนี่มี turn ด้วยนะครับ turn แล้วก็เสีย <laughs> เพื่อ
Parece que el técnico mandó a replegar al equipo.
บอลอยู่ที่วินนี่นะครับ อ้าว fake pass มา โดนหลอกไปหนึ่งแล้ววี ฟูอ้าว fake pass สองอ้าว fake pass แบบ double นะ
Sí, sí, y para eso es clave el trabajo en la recuperación, sobre todo de los volantes.
ลุดกุลิตจ่ายมาที่โรมาริโอเล่นไวกันแล้วครับ โอ้โห โรมาริโอไม่ได้ยิงกระชากไปแทกไปก่อน โอเค เกือบโดนนะโหหลุดมา
Qué peligrosos pueden resultar estos pases largos en profundidad, pero sin una buena resolución no sirven para nada.
จ่อๆนะครับ มงไม่ได้อีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะชนะนะลูกมงเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตัวเราเล็กด้วยแหละนะฮะ เบลลิงแฮม fake pass มา อยู่ที่กุลิต กุลิต เหมือนจะกดท่าผิดพลาดนิดหน่อยเลยครับ ไปครับ จาไมเคิลสาดขึ้นหน้าไป
Supo cómo dominar la pelota,
แกเรตเบลสูงใหญ่พักบอลไม่ได้
pero posiblemente la ansiedad a la hora de definir le haya jugado en contra.
บอลอยู่ที่บา ฮิมเล่นมา ที่กูลิต เปียโล ลงล่างไปก่อน หมุนติ้วไปหนึ่ง หมุนติ้วไปสอง โอ้โห เรียบร้อยครับ หมุนเข้าตีนเขา <laughs> ไอ้ชาดไม่เป็นไรครับ กลับมาลั่นกันต่อครับ หกสิบนาทีแล้วนะ นี่ fake pass ไปหนึ่ง หมุน โอ้โห ไปไม่ได้ กูลิตมา จูดเบลลิงแฮม
Y hay mucha más presión de los volantes y los defensores.
บาฮิมมา ที่กูลิต กระกระแทกกระทังไปก่อนโอเค
Quieren recuperar rápido la pelota. Es evidente que están apostando al contraataque.
สวยเข้าบอลได้สวยมากเพื่อน บอลอยู่ที่เมสซี่ครับ กระชากลากเลื้อย กระชากมาแล้วเสีย ไอ้เหี้ย ไปขึ้นบน มง โอ้โห มงไม่ได้ กูลิตยังไง โอ้โห โดน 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 โล่งๆเลยข้างบน ยา สวยมาที่นี่ ไปครับ เลี้ยว ลูกรักของผมเอง หมุนติ้วไปหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยครับ หมุนปุ๊บเสียปั๊บ <laughs> อะไรวะเนี่ย วงการหมุนต้องสั่นสะเทือนนะครับนะ วี vefool มาเยือนวงการนี้นะครับ แหม่ บอกเลยว่าหมุนไม่พักเลยครับ เป็นพัดลมเลย เปียโล หลอกพาสไปหนึ่ง จ่ายไป แกเรเบลทำชิ่งวิ่งมาก เดมเบล่อ เดมเบเล่ ยกมา หลุดมาโล่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบ บอกเลย หน้าประตูอย่างนี้ทางของพี่ แม่ เอาจนได้แล้วครับ ทีเด็ด super sub double ของ เอ่อ double super sub นะครับ เดมเบเล่กับแกเรตเบล ลงมาสกอร์ต้องเกิดนะครับ ไม่เกิดนี่ไม่ใช่พวกนี้ โอ้โห
¿Aguantarán la ventaja hasta el pitazo final?
อาทีนี่ double touch จ่ายมา ดูเมอร์เก้ ปาดมาชิบหายแล้ว แบบนี้ก็ ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นะครับ แม่ยังไม่โดนนะ ไปเปิดมุมอ่ะ ฟานไดหนีหนึ่งหนึ่งกับลุมนะครับ ก็รอดตัวไปนะ แกเรตเบลจังหวะนี้เห็นตัววิ่งกระชากมาเบล
Llegar al empate van a tener que poner a todos en ataque,
ยกข้ามมาถึงเปเล่ เปเอ้ย
hasta los defensores.
โอ้โหย อะไรล่ะครับดอกนี้ โอ้โห นั่งงงกันเป็นแถบเลยครับ ดูเมื่อกี้นะ มันไม่เข้าได้ยังไงวะ จบเลยนะครับ ผิดที่ไว้ใจ เปเล่ น่าจะ โฟกัสยิงเอาชัวร์มากกว่านี้นะก็แต่ก็ไม่คิดไงว่าจะยิงไม่เข้าอ่ะนั่นไงเรียบร้อยเลยนะครับ เข้านะครับ เขาอ่ะยิงกูเข้านะครับ โอ้โห เหลืองเลยเหรอครับแบบนี้ มาอย่างเร็ว สองสองแล้วว่ะทุกคน โอ้โห เวลาก็
Con el tiempo y el espacio que tuvo,
แปดสิบเจ็ดนาที นะครับ เหลือน้อยมาก นะ ก็ไม่รู้ว่าจะจบเสมอหรือเปล่านะเกมนี้
lo extraño habría sido que no la metiera, sobre todo a un jugador de sus características.
หรือว่าจะ มี ใครได้ที่เด็ดลูกเขียบไปหรือเปล่า ยังครับ ยังไม่มี
<laughs>
เฮ้ย เพท้าย
Se lo merecían por semejante esfuerzo.
มาที่นี่ มาที่เวียร่า ชิบหายแล้วครับ โดนเพท้ายหรือเปล่า อย่านะ
¿Podrían ganarlo?
อย่านะ โอ้ย โอเค สวยลาม โห เกือบโดนน้องๆ เปิดขึ้นหน้าไป มงตั้งไม่ได้ครับ รายการมงตั้งอีกทีได้อยู่ โอเค เกมนี้ก็จบไปที่สองประตูต่อสองนะ สองประตูต่อสองสองนะก็เสมอกันไปนะแหม่เกือบโดนนะครับ ในนาทีสุดท้ายนะ ก็เกมแรกก็เสมอนะครับ เกมนี้ก็เสมอนะครับ สกอร์เดิมเป๊ะเลยนะครับ สองสอง นะ ก็สกอร์มิตรภาพไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ